อ่ะลองดูข้อนี้ครับข้อนี้ทำเองครับให้ลองทำเองก่อนข้อนี้ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากมากครับ ได้ยังเลือกตอบข้อไหนดีเลือกข้อ1มีข้อ1 4ข้างหลังว่าไง1 2 4 3 4 5หลากหลายมากเลยกระจายความเสี่ยงใช่ไหม <laughs> เอามา น้องว่ามันเหมือนตัวเลขปะมันเหมือนตัวเลขดิจิตอลอ่ะมันใช่เลยแหละพี่อันเนี้ยมันน่าจะเป็น2อ่ะพี่อันนี้มัน5เฮ้ยจาก2ไป5มันบวก3 <laughs> เฮ้ยดังนั้นข้อ1ก็ถูกดิมันเหมือนเลข6แล้วก็ข้างขวาเป็นเลข9 6ไป9ก็เพิ่มมา3เฮ้ยถ้างั้นข้อ2ก็ถูกดิมันเหมือนเลข5กับเลข8ก็เพิ่มมา3เหมือนกันมันบวก3แน่ๆพี่ไม่ใช่อย่าหลงกลมันไม่ใช่ part ตัวเลขอันนี้เป็น part รูปภาพครับเราก็ลองจินตนาการขึ้นมาดูว่าเอ๊ะแบบนี้มันน่าจะใช่ไหมอย่างเช่นพี่คิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมที่ข้างขวามันเกิดจากอีข้างซ้ายเนี่ย ถูกนำมาพลิกอะครับแบบเนี้ย ปิ้วพลิกจากซ้ายไปขวาใช่ไหมเนี่ยมันก็ลงแบบนี้เลยปึ้ง ถ้างั้นเราลองดูดีว่าข้อ1ข้อ2ได้ไหมไม่ต้องลองพี่ว่าบางข้อไม่ได้อยู่แล้วถ้ามันเป็นการพลิกนะข้อไหนที่ไม่ต้องลองดูก็รู้อะตัดทิ้งได้เลย ข้อ2ไม่ได้ยังไงก็ไม่สามารถพลิกไอ้ตัวนั้นเป็นตัวนี้ได้แน่นอนไม่ได้แน่ๆตัดทิ้งเนาะข้อ1ได้ไหม ก็ไม่น่าจะได้ใช่ไหมเอามาลองดูก็ได้ครับนี่พลิกดู1 2 3ปึ้งเนี่ยได้ไหม ก็ไม่ได้ไง บางคนบอกพี่ทำไมมันจะไม่ได้เอาก็เนี่ยก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ได้ก็พี่ไปพลิกแบบนั้นแล้วต้องพลิกยังไงมันบอกว่าพลิกอย่างนี้ดิพี่ พี่ต้องพลิกแบบนี้แวบ ว่ะ มันได้ของมันจริงๆนะพี่ก็เลยบอกว่าน้องอันนั้นน่ะมันไม่ใช่การพลิก เขาเรียกว่าการหมุนหมุนกับพลิกไม่เหมือนกันพลิกคืออย่างนี้นึกออกไหมพลิกเนี่ยคือพลิกคืออย่างนี้พี่ยืนหันหน้าให้พวกเราพลิกก็คือพลิกจากหน้าไปหลังหมุนคือพี่ต้อง rotate นึกออกไหม <laughs> พี่ทำให้ดูไม่ได้ rotate คือการหมุนพลิกคือการ flip flip กับ rotate คนละอย่างกัน ดังนั้น1 2ตกรอบทั้งคู่ครับไปดู3 4ครับ3ได้ไหมเอา3มาพลิกสิเอามา flip ดู3 2 1ปึ้ง ได้ครับ ข้อ3เข้ารอบข้อ3ได้นะทีนี้มาดูข้อ4น้องว่าข้อ4ได้ไหม ได้หรือไม่ได้ลองดู3 2 1ซ้ายไปขวาปึ้งได้ไหม ได้ครับจากตัว N เป็นทอทหารเฉยเลย <laughs> เฮ้ย3กับ4เข้ารอบทั้งคู่ไม่ได้นะต้องหาผู้ชนะแค่คนเดียวทำไงดี <laughs> เอาแล้วครับน้องมาดูนี่นะ พี่จะพลิกให้ดู2แบบแบบแรกคือแบบที่เราพลิกไปแล้วอะ ซึ่งเราทดสอบดูแล้ว3ก็ได้4ก็ได้ใช่ไหมมันมีการพลิกอีกแบบหนึ่งแบบสีชมพูครับคือการพลิกจากบนลงล่างล่างขึ้นบนพี่เรียกว่าเป็นการพลิกแกนตั้งกับพลิกแกนนอน พลิกแบบนี้ครับดูนะ3 2 1ปึ้งน้องครับเห็นไหมว่ารูปเนี้ยไม่ว่าจะพลิกแกนตั้งหรือแกนนอนมันก็ลงตรงนี้พอดีเป๊ะเลย เราจะมาลองดูกับข้อ 3 และข้อ 4 น้องว่าข้อ 3 ได้ไหม ข้อ 3 เราจะมาพลิกแนวนอนเนาะบนลงล่างล่างขึ้นบน 3 2 1 ปึ้ง ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ มันเป็นรูปเดิมเลยฮะข้อ 3 อ่ะ แต่ข้อ 4 ข้อ 4 ข้อ 4 ได้ไหมมาดูก่อนข้อ 4 ข้อ 4 ถ้าเราพลิกเอาบนลงล่างล่างขึ้นบน 3 2 1 ปึ้ง ได้ไหม ได้ครับ ดังนั้นยกนี้ข้อ 4 เข้ารอบครับ ยังเหลืออีกข้อหนึ่งข้อ 5 น้องว่าข้อ 5 สู้ข้อ 4 ได้ไหม ไม่ได้ทำไมอ่ะ ข้อ 5 ไม่ได้ เพราะข้อ 5 เนี่ย ถ้าพลิกแกนตั้งเนี่ย มันจะเป็นตัว M เหมือนเดิมแล้ว มันจะเป็นรูปเดิมเลยนะครับ มันได้อันเดียวคือได้แนวนอน นั้นคำตอบก็คือข้อ 4 นะครับ เอาละฮะ part ต่อไปคือ part สรุปความ สรุปความคือจะมีข้อความมาให้ครับ แล้วก็จะมีข้อสรุปมาให้แล้วถามเราว่าข้อสรุปไหนถูกต้องบ้าง